ว้าววันนี้มาเที่ยวสนามบินกันเว้ยมาดูสนามบินกันหน่อย
หน้าถอยมา
โอ้ยรถตู้บังไว้ โอ้ตอนถ่ายเห็นแต่ต้นไม้
เนี่ยไอไอตอนเย็นๆที่เขาขับ
วันนี้เดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันนะครับมาส่งคุณยายคุณน้า คุณป้ากัน เดี๋ยวจะพาดูเครื่องบินนะ เครื่องบินจอดเต็มโอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเครื่องบิน
โอ้ขนาดนั้นเชียว
<laughs> เพิ่งเคยเห็นเครื่องบินจอด
เราต้องจอดเอ่อในประเทศก่อน
อ่า
โดยสารขาเข้า
วันนี้เราเดินทางมาส่ง คุณยายกันเนาะ มากันแค่นี้แหละ คุณยายจะเดินทางกลับประเทศเยอรมันแล้ว นะวิลลี่อันนี้วันนี้เดินทางมาส่ง น้าน้อยแล้วนะ เออแล้วก็คุณป้าเอ็น ตอนนี้เขากำลังนั่งเครื่องมาจากขอนแก่นแต่เรามารออยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศภายใน สนามบินกัน ประเทศไทยนี่เจริญนะเจริญมากๆ
เดี๋ยวเขาจะตรวจวัตถุอันตรายใต้รถ
เออดูเขาจะตรวจ
อืม อ่า
ห้ามพูดคำว่า
ระเบิด
อืม
เขาจะไม่ให้เข้า
นี่ทางเข้าที่จอด
อย่าพูดนะ
อาคาร
เหลือบเหรอ
อืม
ทำไมไม่ดูแบบจริงจังอะ
สายตาดี
ขาออกเราต้องกดตังค์ด้วยนะเราต้องจ่ายค่าที่จอด
เอ้ยเราต้อง เราต้องจ่ายค่าจอดด้วยป่ะ
ใช่
อ๋อตอนแรกรับบัตรก่อนนะคะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
กดรับบัตรก่อน
ชั่วโมงยี่สิบห้า ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้ววะ
อ๋อมันบอกเลยใช่ป่ะว่าตรงไหนว่าง
ไหน
มองมองมอง
นั่นไงเขียวได้ปะ
นู่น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 ขวามือ
ไม่ได้มีที่จอดอยู่
เอ้าแล้วมันเป็นเขียวอ่ะ
มันไม่ตกเซ็นเซอร์เลย
โอ้โหแดงเถือก
เนี่ยเราจอดแบบหน้าๆเอา
เขียวเนี่ย
นี่ไงขวามือ สวัสดีครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมพ่อหอย Channel อยู่นะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่สุวรรณภูมิ อ่ะมา ส่งคุณป้าแล้วก็คุณน้าเดินทางกลับ เยอรมันนะครับ ตอนนี้ก็รอรับอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมิอยู่นะครับ ก็กำลังเดินทางมาจากขอนแก่นนะ ก็เป็นการมาส่ง อวยพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็จะทำคลิปให้วิลลี่แล้วก็อานี่ที่อยู่ต่างประเทศได้รับชมด้วยนะครับว่าวันนี้ได้เดินทางมาส่งแล้วนะ มารับแล้วก็มาส่ง <laughs> ก็พาหลานๆมาหลายคนอยู่นะครับ มามาส่ง อ่าป้าเอ็นแล้วก็คุณน้าน้อยนะให้ได้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินอยู่นะครับเดี๋ยวรอ คุณน้าเขามาจากขอนแก่นก่อนนะครับ วันนี้มีใครมั่งมีใครมั่งมาส่งยายมีใครมั่ง เกรซ เฟิร์สแฟรงค์ โอ้โหดูรถจอดอยู่ข้างล่าง ดูรถจอดอยู่ข้างล่างเลย <laughs> มอไซค์ มอไซค์แน่นตึบ อันนั้นรถมาจอดรอรับนั่นนี่เหรอ ว้าบ อันนี้ขาออกขาเข้านี่ไง
ไม่จะดูว่ามันเป็นเครื่องไหน รถแดงใช่เหรอ
ฮะ
นี่ไงขอนแก่น
ไหน
สิบโมงครึ่งอันแรก
อันบนเหรออ๋อนั่นไงขอนแก่นอันบนน่ะ สิบโมงครึ่งเหรอ ฮะ
นี่มันเที่ยวขาเข้า ขาออก
ก็ขาเข้าเข้ามานี่ไงขอนแก่นมานี่ไง
เช็ค
แพง
ออนขาออกเหรอ
โอเค
เช็คอินเช็คอิน
มีเลขไฟป่ะ
เราต้องดู
มีเลขไฟป่ะ
ไม่มี
มีเลขไฟยังไม่รู้เรื่องได้
เออไหนอะดูดิขอนแก่นอ๋อนี่ เออนี่นี่นี่อันนี้
ขอนแก่นเออในเก้าโมงยี่สิบ
เก้าโมงสาม อ่า
ทำไมมันไม่อยู่กับที่วะมันก็
ไม่มาสลับภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
เหรอ
กำลังลง
อ๋อเนี่ยนะอันนี้นะ
เออใช่
นี่ดูนะมันจะเปลี่ยนภาษา นี่เปลี่ยนละ
อ๋อ เราต้องรออยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้กินทุเรียนแม่งก็ปวดท้องเลยกู เฮ้ยมันมีกลิ่นทุเรียนด้วยเหรอวะ
ยังไงเขามีกลิ่นได้
โอ้
เขา ไม่สองคนเลยเขากินของอยู่
กลิ่นทุ กินทุเรียนในสนามบินนี่นะ เฮ้ย สงสัยเขาจะเอาขึ้นเครื่องบินแล้วทีนี้เขาเขาไม่ให้เอาขึ้น เลยนั่งกินแม่งซะ ฮะ ขึ้นบันไดเลื่อน <laughs> มันยังไงวะขึ้นขึ้นแล้วก็ลง <laughs> ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงลงแล้วก็ขึ้น
เดิมที
แวว ยังไงวะเนี่ย <laughs> อะ มันยังไง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันยังไงวะ
ต่อไปเยอรมัน
โอ้ย ถ้าให้กูมาเองเนี่ยคงไม่เจอกันเราเนี่ย
เออใช่นี่ไง
รอออกมาตรงไหนตรงนี้เหรอ ฮะ
เนี่ยกระเป๋า ไอ้แพรก็อยู่
สองไฟอ่ะ
ไหน
เก้าโมงยี่สิบกับเก้าโมงสามห้า
ไอ้สี่หนึ่งอ่ะหนูมองไม่เห็นเลย
ตรงไหนวะดูตรง
สี่หนึ่งแล้วเก้าโมงยี่สิบ
เออ landing ยัง
ยัง
ไหนดูตรงไหน
ศูนย์สี่หนึ่ง
หมายเลขอะไรหมายเลขเครื่องเหรอ
เออ
เออเขาเรียกเลขไฟ เลข
ตรงไหนเห็นยัง
ยังมองไม่เห็นแต่ละ
ยังไง เนี่ยขอนแก่น
ลำดับพี่
อืม
มี ก็
แต่เราไม่เอาป้ายมา
ป้าย เย็น
นี่วันนี้พากันมาเตรียมรอส่ง ยายน้อย แล้วก็คุณเอ็น กำลังเดินทางมานะจ๊ะแล้วก็มารออยู่ รออยู่ตรงนี้ก่อน สร้างสร้างสนามบินเนี่ยสร้างอันนี้มันทำเป็นโป่งๆเลยเนาะ ทำแบบโป่งๆโล่งๆเลย
เขาไม่อยู่ตรงที่ตรงนี้
ติดกระจกอย่างเดียวนะให้มันสว่าง
ป้ายมันเขียนว่าอะไร
มายังอ่ะ
เอากระเป๋าไปให้ดู อย่างนี้เขาจะใหญ่ไม่ถึงกระเป๋า
เป็นอะไร ไปอย่างเงี้ยไปอย่างงี้เอาป่ะ
อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย แบงค์ อยู่ตรงไหน
เอากระเป๋าอยู่ นั่นน่ะมองมาแล้วมองหาเราแล้ว
<laughs> เห็นเห็นไกลๆเห็นไกลๆ
น่ะเป็นคนบังเรา
เออ เห็นไกลๆยายเอ็นอยู่ไหนยายเอ็น
เฮ้ยเอ็งน่าจะมีแชร์มาอยู่
ไกล
นี่ยายมองมาแล้ว
<laughs> สายตาดีแล้วนะ อ๋อนั่นไง คุณเอ็นนั่งรถอยู่นั่งวินแชร์อยู่ <laughs> มาแล้วคุณ <laughs> คุณนายนั่งรถเข็นมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย น้ำหนักขึ้นมาวันนี้เนี่ย เออ
เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนเด้อ
<laughs>
ไปเช็คอินก่อนนะ
เออไปไปไป
ไปด้วยกัน
ไป ไม่ไปเขียนให้ยายไป
เอาใครมา
ไปเขียน แมนแมนไปเขียนเลย
โอ้ย
น้ำหนักขึ้นมาเลยอยู่บ้านดน <laughs> กินอย่างเดียวเลย
ฮัลโหล
เออ ฮัลโหล
น้องไม่ค่อยอ้วนเลยเนาะไป เข้าไปไหน ใครเอาใครมา โอ้โหไม่สั้นเลยเนาะ
<laughs>
นะ
เอ้า ไปทางนั้นมาบ่ได้แล้ว
ฮะ ไปยัง
ต้องรอวันอังคาร
เดี๋ยว
ผมในเห็นนี่
ฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดีปกติทุกอย่างแล้วเนาะเออ อ่ะเชิญเชิญเชิญ นี่ยายเขาสบายแล้วนะไปไหนมาไหนเนี่ยยายเอ็นพาไปเลยนะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
คือแบบไม่ต้องกลัวหลงไม่ต้องกลัวแบบว่านี่เดี๋ยวเขาเข็นคนนู้นไปก็ตามไป
ใช่
<laughs> สบายไป
สตาร์บัค แก้ว
มารอตรงนี้แหละ <laughs> เออจะเข้าไปรอข้างในแล้วเหรอครับ จะเข้าไปรอข้างในแล้วเหรอ เดินทางปลอดภัยครับโชคดี
ถ่ายรูปก็ได้
ครับผม ส่งยายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดินทางกลับกันแล้ว ส่งยายขึ้นเครื่องบินเรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับมาส่งคุณ น้าน้อยแล้วก็คุณเอ็นขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อ่า ก็ คิดถึงนะครับคิดถึงเหมือนเดิมนะขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ลูกๆหลานๆทุกคนก็พากันมาส่ง <laughs> พามาส่ง ที่สนามบินนะครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ก็ออกไปรอขึ้นเครื่อง นะครับ แล้วเดินทางกลับกัน เออ เห็นไหม รถของเรายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ฮะ ขยับไหม ก็ดี
ไม่ไม่
อ่าเดินทางกลับกันส่งยายขึ้น เครื่องบินเรียบร้อย
เออไว้
อ่าเรียบร้อยเดินทางกลับบ้านกันนะครับเพราะว่าเราส่งยายขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หมดหน้าที่เรา <laughs> ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะครับคุณเอ็น
ให้น้องก่อน
แล้วก็น้าน้อยนะครับ อ่า bye bye ทุกคน bye bye บาย <laughs> นะ อยู่ประเทศไทยแท้ๆมาสนามบินไม่เคยเห็นเครื่องบินเลยเนี่ยเห็นแวบๆไอ้ขึ้นสะพาน
เนี่ยถ่ายหอคอย เนี่ยพ่อ
นะ
ถ่ายที่บังคับ อ่าการบิน
อ๋อหอคอยอ่ะ
ทำงานตรงนี้ได้แม่งโคตรเก่ง
ใช่เหรอหอคอยเหรอ
เออ
แน่บังคับการบิน
ที่เขาคอยดูเครื่องเรดาร์ดูเครื่องเครื่องบินแบบ
อ๋อเหรอเป็นเป็นตึกสูงๆอะนะ
ใครจะขึ้นใครจะลง
กำลัง
กำลังขึ้น
อะ เออนั่นวิ่งแวบๆอยู่นั่น กำลังจะขึ้น ของยายเป็นเที่ยวบินอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
แถวนี้น่าจะเป็นพวกคลังสินค้าอาคาร
อยากได้เก่านะ
คลังสินค้า
อะไรกระเป๋า เดิมกระเป๋าสั่งกล่อง เออโทรศัพท์ เอาพี่เก้า อันนั้นข้ามสิบ ถนนอะไร อุ้ยนั่นก็มีกำลังลงก็
นะ
นู่นนู่นขวาขวา
อ๋อ
โซเฟอร์ซาซา อาบ
เครื่องบินกำลังลอย ลอยลำกำลังจะลงเออเมื่อลงช้านี่หว่า นึกว่ามันจะวิ่งปูดลงไปเลยโอ้มันช้าได้ยังไงนะวะ
เบรกนะ
เออมันเบรกได้ด้วยเหรอ เครื่องบินเบรกมันก็ร่วงดิเว้ย
นี่
เสร็จ
นู่น
อันนี้ก็กำลัง
วันนี้จะพาชมประเทศไทยนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ อืม
ป้ายกรุงเทพป้ายธนาคารกรุงเทพนี่
เห็นเขาบอกมาหาตกปลาแถวนี้มันมีที่ตกปลาด้วยเหรอวะ
ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
โดนเขาจับเลย
โดนตำรวจจับ
เหรอ เฮ้ยมันอยู่เฉยๆด้วยเฮ้ยเครื่องบินลำนู้นน่ะ เห็นป่ะ
ไม่มันกำลัง
อันนั้น เครื่องบินส่งสินค้า
เครื่องบินปลอมเปล่าวะ มันมันนิ่งขนาดนั้นวะ
เอา บนอากาศอาจจะเร็วก็ได้
เออ ดูเหมือนนิ่งๆเนาะ
แต่จริงขับเป็นร้อย
เมื่อกี้เราออกมาจากตรงนี้ใช่ป่ะ
ข้างหลัง
สำนักงานการบินไทยนี่คือ
เฮ้ย ไอ้ถนนนี่เป็นถนนที่ เป็นทางลัดอะไรวะสนามบินหรือเปล่าวะที่เขา
มันลัดไปออกบางนาตรา
แท็กซี่ดิ
มันคนละเส้นเหรอ
เต็มไปหมดเลย
ลัดไปไหน
มันเป็นแบบเหมือนทางลัด ผ่านสนามบินอะไรทักอย่างเนี่ยมัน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 คนละเส้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ คนขับ
อะไรจะขนาดนั้นอะ
คนขับก็ขับ
ไม่มีมุมเว้ย
เนี่ยตอนเย็นๆอ่ะจอดริมทางเลย
เครื่องบินโบอิ้ง
เออริม
ริมริม ทางอ่ะตอนเครื่องขึ้น
นั่นไงกำลังขึ้นนั่นน่ะเห็นไหมนั่น
ไหน
เออ
น่ะชิว
นี่ไม่ให้นั่งแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เออ
นู่นไง
เขาไม่ให้จอดใช่ป่ะ
ไม่ให้จอด
ใช่ไม่ให้จอด
บางคนมันก็แอบ
ขยับแล้วขยับ
อ๋อ
นี่ไงกำลังเทคขึ้นนะ
นู่นเนาะ
นี่ไงคันลำสีฟ้าขึ้นไปแล้วน่ะห้องถ่ายอะไรมองไม่เห็นแล้ว
โอ้นเห็นมันไกลอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปกลับรถอยู่ฝั่งนู้นเหมือนเดิม
เออ ใช่ใช่
อันนั้นหอคอยใช่ไหม
นั่นไงเขากำลังขึ้นแบบนี้
เอ้าทำไมมันไม่
โอ
แล้ว
้
ขึ้นอ่ะ
วิ่งแข่งโคตรเร็วอ่ะ
เอา เอาใครจะไปก่อนกันวะ
โอ้ยอย่างเร็ว
นี่ร้อยหนึ่งหมดแล้วนะอะไร
ขึ้นแล้ว
ลิฟต์เลยเว้ย
เหิน
แล้วเขาก็จะเหิน
เหินเลยเว้ยเหินเลยเว้ยโอ้แน่นอนเว้ย แม่งแป๊บเดียวนะขึ้นได้เลยเนาะ
จังหวะ
ขึ้นแล้วรีบๆไปแล้ว
เราต้องรอรับใหม่มันขึ้นตลอด
เครื่องบินยายน้อยไปแล้วเครื่องบินยายน้อย
นั่นไงไอ
นั่นไงคันนึง
การบินไทย
อืม
ไปแล้ว
แล้ว
โอ้ยายน้อยไปแล้วยายน้อย
อย่าเอ็น
ถ้าถ้า
คัน
ถ้าจะเรียนถ้าเรียนขับเครื่องบินนะต้องแบบ
อ่า
เก่งคณิตโคตรเก่งเก่งคณิตกับภาษา
อ่าแล้วหนนรีบๆเลย
จริง
อ้าวหายไปไหนวะ
นี่คืออะไร
คำนวณคำนวณเส้นทางการบิน
อยู่นู่น
อันเนี้ยเขาไหว้กันนะเขาว่าขลังมาก
ฮะ
นี่ที่เนี่ย
ไม่ไหวเหรอ
เอาฟังแล้ว
ที่ว่าไอ้
สุวรรณภูมิอ่ะ
สุวรรณภูมินะ
ใช่
น้องงูเห่าเหรอ
อืมสมชื่อเลยแหละเพราะว่า
งูเยอะ
ใช่ไหม
ปั่นจักรยานนี่เจอแต่งูอะ
จริงปะเนี่ย
แถวแถวเนี้ยนะ
จริง
เหรอ
น้องนี่แล้วบอกเขาเรียกน้องงูเห่าอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
อะ โอ้นู่นน่ะไปแล้ว ลอยอ่องลองอ่องลองไปแล้วนั่น
โหเราคิดดูดิแกอยู่บนเครื่องตั้ง
เออ
ห้าชั่วโมงเหรอ
ก็ยังดีกว่าห้าชั่วโมงก็ยังพูดถึงก็ยังดีกว่านั่นนะ
สิบห้า
ยังดีกว่ารถนะ เอาไปถูกทางไหมเนี่ย
ไปทางไหน
เออ
เออ แล้วแล้วป้ายแม่งก็งงๆนะ
ทางนี้แหละ
ทางออกอาคารผู้โดยสารนี่เปล่า
นี่ไงมันนี่มีป้ายลูกศรบอกเนี่ย
สำนักงานบริหารงานก่อสร้าง
มันใหญ่อ่ะ
ปีน
นู่นขึ้นแล้ว
เพิ่งขึ้นเอง
เอ๊ มัน มันมีรันเวย์เดียวเปล่าวะที่เครื่องบินบินขึ้น
ใช่
นึกไงท้องฟ้า
โอ้แสดงว่าก็บินขึ้นตลอดเลยนี่หว่าเนาะ
ที่บินไปฝั่ง
เออ
เป็นสีม่วงอันนั้นอ่ะ
เรียนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจิตร้อยรอบแล้วเดี๋ยวอีกคันหนึ่งจอดอีกคันหนึ่งออก นี่
เนี่ยเขามาจอด
เนี่ยขึ้นแล้วนั่นน่ะ
จอดเป็นแถวเลย
เห็นยัง
อุ้ย
โอ้ระยะประชันชิด
โอ้
ฟิวเอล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 โอ้
เนี่ยเขาเก็บเอง
สายการบินอะไรวะน่ะ
อุ้ยได้ยินเสียงด้วย
การบินไทย
เนี่ยเขามาจอดอยู่กัน
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะฝั่งตรงข้ามเขาเปิดวอยอยู่
นะ
ไม่สนใจมันด้วย
นู่นไง
ไม่ได้เสียงรถ
โอ้ชัดแจ๋ว
กำลังลงอ่ะ
จอดอะไรอีก ไหน
อืม
เสียงเสียงอย่างเท่เลย
เปียวโอ้โห
เขากำลังขึ้น
เขาลง
บางกอกแอร์เวย์
ลำแบบเนี้ยที่มึงกับกูนั่งจากสมุย พัดลมอย่างเงี้ย
จอดูได้ไหม
ลง
พูดตอนไหน น่าจะลอง
นั่นถ้ามันขึ้นเดี๋ยวเปิด นั่นนั่นแกมันวน
ไม่
พวก เนส
อุ้ย
ลำเดียวกัน
เออ
เฟือง
มาจากที่เดียวกันเปล่า
ขยับแล้ว
ไม่ได้ที่ของใคร
อ๋อ
ลงนู่นนู่นกลับ
อันนี้เครื่องบินโดยสารขนาดเล็กเหรอ
น่าจะมาจากตามสมุยตาม
อ๋อ
เล็กภายในประเทศ
น่าถ้าตาม
อ๋อวันนี้ได้มาชมเครื่องบินบินขึ้นบินลง ในระยะใกล้ๆเนาะ เอาแล้วเว้ย กำลังขึ้นแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อ๋อ โอ้ โอ้เสียงเนี่ย อ้าว <laughs> ขึ้นไหม มาแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
แล้วถ้า
เฮ้ยนู่นนู่น
ขึ้นแล้วเว้ย
ไหน
อ่ะโอเค <laughs> เห็นแล้วเห็นกับตาแล้ว <laughs> ครั้งแรกครั้งแรกมาดูเครื่องบิน โอ
ไม่ได้
้
ถ้าสมมติเครื่องบินมันขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้
ครั้งแรกได้ดูเครื่องบินบินขึ้นบินลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ <laughs> ถ้าไม่ตั้งใจมาก็ไม่ได้ไม่ได้ดูเนาะ ต้องตั้งใจมาดูถึงจะได้ได้เห็นกับตา
แต่ดูเพลินอยู่นะ
เออ
แปด
อ้าวส่วนมากเราจะเห็นแต่รถไง <laughs> ส่วนมากเห็นแต่รถเครื่องบินบินขึ้นบินลงไม่ค่อยเห็น
คนทำเครื่องบินแม่งเก่งมาก
เออ
เครื่องหนักๆบินได้
เนี่ย
เออ
นี่มาอีกลำแล้วข้างหลังอีกลำหนึ่ง
เออ มากันต่อเนื่องเลยเว้ยเนาะ
จริง
สุดยอดเลย
เข้าออกเยอะนะเครื่องบิน
บินขึ้นบินลงแบบไม่ขาดสายเลยนะ
นั่นเครื่องบินนู้นนั้นจะ
ข้างหลังมีอีกลำหนึ่ง
อืม
น่ะดำดำ
อืม บินขึ้นบินลงไม่ขาดสายเลยมาต่อเนื่อง
แล้วตรงนู้นด้วยนั่นน่ะไฟแวบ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 อ่ะ
เขาลงเขาเขาต้องลง
น่ะไฟแวบๆอ่ะยายกำลังน่าจะขึ้นอยู่
เขาก็ลงกับออกกัน วันหนึ่งมีลงหลายพันเที่ยวบินเลยทั้งวัน
อ่า
ต้องเป็นระยะห่างไม่งั้นไม่
นั่น
ดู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 เขาลง
ใช่มันต้องเว้นสิ
เครื่องบินตกนี่
ลงแล้ว
เครื่องบินตก